การกัดกร่อนของโลหะและการป้องกัน การกัดกร่อนของโลหะคืออะไรนะคะ ไปฟังกันเลย
คือ ลักษณะของการเกิดปฏิกิริยาระหว่างวัตถุโลหะกับปัจจัยภายนอกต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ เช่น ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี ปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาทางกายภาพ หรือแม้แต่การสัมผัสกันระหว่างวัตถุ จนทำให้เกิดวัตถุดังกล่าวสูญเสียคุณภาพของการใช้งาน ประสิทธิภาพลดลงหรือไม่สามารถใช้ได้ดังเดิม เพราะอาจเสี่ยงต่อการเกิดข้อผิดพลาดและอันตรายได้
สาเหตุของการกัดกร่อนนะคะ
หนึ่ง การกัดกร่อนเกิดจากปฏิกิริยาเคมีโดยตรง Chemical Attack การกัดกร่อนอาจเกิดจากปฏิกิริยาเคมีโดยตรงทำให้โลหะกัดกร่อนโดยอาศัยแก๊สเป็นสื่อขึ้นบนผิวโลหะ ซึ่งมักเกิดจากสภาพอากาศเป็นตัวการสำคัญ เช่น ความชื้นในอากาศมีมาก ทำให้โลหะเป็นสนิมเร็วขึ้น สอง การกัดกร่อนเนื่องจากปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี Electrochemical Attack เป็นรูปแบบการกัดกร่อนที่พบได้บ่อยที่สุด โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำหรือความชื้นเกี่ยวข้อง เป็นกระบวนการที่โลหะเสื่อมสภาพจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้า ซึ่งมีการถ่ายอิเล็กตรอนเกิดขึ้นคล้ายกับการทำงานของแบตเตอรี่ สาม การกัดกร่อนที่เกิดจากการเสียดสีของผิว Abrasive Corrosion เป็นการกัดกร่อนที่เกิดจากการรวมกันของแรงเสียดสีหรือการสึกหรอทางกายภาพที่ทำให้ชั้นป้องกันผิวโลหะหลุดออกไป และเปิดโอกาสให้โลหะถูกกัดกร่อนด้วยปฏิกิริยาเคมีเคมีไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น
การป้องกันการกัดกร่อน
การป้องกันการกัดกร่อน หนึ่ง การเคลือบผิว คือการทาหรือพ่นสารเคลือบเพื่อสร้างชั้นป้องกัน เช่น สี สารเคลือบโพลิเมอร์ วานิช หรือการเคลือบเซรามิกเพื่อแยกผิวโลหะออกจากสภาพแวดล้อมโดยตรง สอง การชุบโลหะ ชุบโลหะชนิดอื่นที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนสูง เช่น การชุบสังกะสี การชุบโครเมียม หรือนิกเกิลลงบนผิวโลหะ สาม การป้องกันแบบแคโทดิก เป็นการป้องกันทางเคมีไฟฟ้า โดยการทำให้โลหะที่เราต้องการป้องกันกลายเป็นแคโทด ซึ่งไม่ถูกกัดกร่อน วิธีนี้ใช้ได้ผลดีกับโครงสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ในดินหรือน้ำ เช่น ท่อส่งก๊าซ หรือโครงสร้างในทะเล สี่ การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม ใช้วัสดุที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนโดยธรรมชาติ เช่น สแตนเลสสตีล หรือโลหะผสมพิเศษ ที่ถูกออกแบบมาให้ทนต่อสภาพแวดล้อมบางชนิด ห้า การควบคุมสภาพแวดล้อม ปรับสภาพแวดล้อมให้ลดความรุนแรงของการกัดกร่อน เช่น ลดความชื้น ควบคุมระดับ พี เอช หรือการกำจัดออกซิเจนในระบบ
การกัดกร่อนของโลหะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง
หนึ่ง ความเสียหายทางเศรษฐกิจ ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายมหาศาลในการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนวัสดุและโครงสร้างที่เสียหาย เช่น สะพาน อาคาร และเครื่องจักร สอง ความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ลดความแข็งแรงของวัสดุนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรง การบาดเจ็บ หรือการเสียชีวิตได้ สาม ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สารเคมีรั่วไหลจากโครงสร้างที่ผุกร่อนทำให้เกิดมลพิษในดิน น้ำ และอากาศ สี่ การสิ้นเปลืองทรัพยากรต้องใช้พลังงานและทรัพยากรจำนวนมากในการผลิตวัสดุใหม่เพื่อทดแทนส่วนที่ถูกกัดกร่อน ห้า ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ทำให้เครื่องจักรหรือระบบทำงานได้ไม่เต็มที่และสิ้นเปลืองพลังงานมากขึ้น
ปฏิกิริยารีดอกซ์ เมื่อเหล็กสัมผัสกับออกซิเจนและน้ำ เหล็กเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยา เกิดเป็นไอรอนทูไอออน แล้วก็ให้อิเล็กตรอนออกมา ส่วนออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยา เกิดเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน ซึ่งจากปฏิกิริยานี้จะเห็นว่าเหล็กมีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนจากศูนย์เป็นบวกสอง และให้อิเล็กตรอนออกมา แสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน ส่วนออกซิเจนรับอิเล็กตรอนเข้าไป เลขออกซิเดชันเปลี่ยนจากศูนย์ไปเป็นลบสอง แสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยารีดักชัน เห็นไหมคะว่าปฏิกิริยาเนี่ยมีทั้งรีดอกซ์แล้วก็ออกซิเดชัน ดังนั้นถ้าเกิดสนิมเหล็กจึงจัดเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นั่นเอง ซึ่งปฏิกิริยารวมจะเป็นดังนี้ จากผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น ไอรอนทูไอออนเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับไฮดรอกไซด์ไอออน เกิดเป็นไอออนทูไฮดรอกไซด์ที่ไม่ละลายน้ำ แต่ปฏิกิริยาไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ ไอรอนทูไฮดรอกไซด์เนี่ยยังสามารถเกิดปฏิกิริยากับน้ำและออกซิเจนในอากาศต่อได้อีก ได้เป็นไอรอนทรีไฮดรอกไซด์ ไอรอนทรีออกไซด์ แล้วสุดท้ายก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อ ได้เป็นไอรอนทรีออกไซด์ที่มีโมเลกุลของน้ำในโครงร่างผนึก ซึ่งมีสูตรทั่วไปคือไอรอนทรีออกไซด์แอนไฮไดรด์หรือสนิมเหล็กนั่นเองค่ะ